อัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์อยู่เหนืออารัชสติปัญญาบอกไม่ได้
เอาเป็นที่
อ่าเท่ากับเป็นที่คำถามก็คือสติใครอะสติคุณหรือสติผมแต่ประการที่สามเชคซินดี้ท่านกล่าวว่า
เออ
ชาวซุนนะห์เนี่ยจะอยู่ระหว่างกลางในเรื่องสติปัญญาระหว่างความสุดโต่งกับการไม่ใช้เลยระหว่างสุดโต่งกับละทิ้งอย่างที่ได้กล่าวไปชาวซุนนะห์ไม่ไม่ได้ยกเอาสติปัญญานำหน้าตัวบทอัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์อยู่เหนืออารัชสติปัญญาบอกไม่ได้
เอาเป็นที่
อ่าเท่ากับเป็นที่คำถามก็คือสติใครอะสติคุณหรือสติผม
เออ เออ
สติผมบอกไม่ไม่ไม่เหมือนแต่สติคุณบอกเหมือนสรุปต้องใช้สติใครตัดสินสติปัญญาของซอฮาบะห์บอกไม่เหมือนไม่เคยพูดอะไรแบบนี้ท่านมุญาฮิดเนี่ยอาจารย์ยูนุส
อืม ครับ
ท่านมุญาฮิดเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของอิบนุอับบาส
ครับ
รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาและท่านมุญาฮิดเนี่ยเข้ากุรอานกับท่านอิบนุอับบาสคือไปนั่งตะลักกีนั่งนั่งอ่านกุรอานกับอิบนุอับบาสและให้ได้อิบนุอับบาสเนี่ยตัฟซีรทีละคำทีละตัวทีละอายะห์มากกว่าหกสิบข้อต่ำอยู่กับท่านอิบนุอับบาสและท่านก็บอกว่าไม่มีอายะห์ใดนอกจากว่าฉันจะถามท่านอิบนุอับบาสถึงการตัฟซีรคำถามคือเราไม่เคยได้ยินไม่มีตัวบทบอกว่ามุญาฮิดถามอิบนุอับบาสซุมมัสตาวาอะลัลอาชเนี่ยจะเหมือนไหมเนี่ยอิสตาวาเหนืออารัชเนี่ยหรืออิบนุอับบาสบอกเอออ่านแล้วอย่าเชื่อตามตัวบทนะเชื่อตามตัวบทกุฟรเหมือนที่มีบางคนตั้งกฎแบบนี้อาจารย์น่าจะทราบใช่ไหม
อืม เอาละ ครับอืม
ว่าใครที่เชื่อตามตัวบทโดยตรงเนี่ยเท่ากับกุฟรและจากผลคำพูดนี้เท่ากับคัมภีร์กุรอานเนี่ยไม่ใช่คัมภีร์ทางนำละเป็นคัมภีร์แห่งดอลาละ
อืม
แล้วก็ขัดกันเลย
ตรงข้ามเลย
อัลลอฮ์ตรัสแสดงว่าอัลลอฮ์โกหกในผลของความคำพูดความอันตรายนะเท่ากับอัลลอฮ์โกหกเพราะอัลลอฮ์ตรัสในตอนเริ่มต้นสุเราะห์บักเราะห์ว่าครับอัลิฟลามมีมซาลิกัลกิตาบุลารอยบะฟี
อัลลอฮ์ กะกิตาบุลารอยบะฟี
ฮุดันหรือดอลาละฮุดัน
ฮุดัลลิลมุตตะกีน
แต่ถ้าคุณบอกว่าเชื่อตามตัวบทโดยตรงเท่ากับกูฟรเนี่ยต้องเปลี่ยนละแสดงว่าอัลลอฮ์พูดผิดได้ยังไงฮุดันลิมุตตะกีนไม่ใช่ละ ไม่ใช่ทางนำแล้วเพราะถ้าไม่คนตกศาสนาจะเป็นทางนำได้ไง
นั่นน่ะสิ
อันนั้นอันนี้แง่คิดสำคัญว่าความสติปัญญาของมุญาฮิดรอฮิมะฮุลลอฮ์ของอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาของซอฮาบะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมของซะลฟรอฮิมะฮุมุลลอฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมไม่ได้มีความคิดหรือว่าสติปัญญาใช้สติปัญญาเอานำหน้าตัวบทนุซูสกุรอานและสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและอื่นๆจากตัวบท
ศ็อลลัลลอฮุ แล้วทีนี้ท่านมุจาฮิดเนี่ยตัฟซีรไว้ไหม
การที่ไม่ได้มีระบุตัฟซีรมันย่อมบ่งชี้ว่าพวกท่านเชื่อ ด้วยกับตัวบทโดยตรงพวกท่านอ่านอัลกุรอานเยอะแยะและในในอัลกุรอานอัลลอฮ์ตรัสเรื่องอิสติวะของอัลลอฮ์ไว้ในเจ็ดอายะห์หกอายะห์อัลลอฮ์ใช้สำนวนว่าซุมมัสตาวาอะลัลอาร์ชและอายะห์หนึ่งก็คือในสุเราะห์ในสุเราะห์ตอฮาอัลลอฮ์ใช้สำนวนว่าอัลเราะห์มานุอะลัลอาร์ชอิสตาวาอัลเราะห์มานผู้ทรงกรุณาปราณีทรงอยู่เหนืออารัชอยู่เหนือบัลลังก์เจ็ดอายะห์และอื่นๆจากอายะห์ที่บ่งชี้ถึงอุลูวัลลอฮ์
เอาแล้วทีนี้เขากำลังจะกล่าวหาท่านมุจาฮิดไม่ใช่สติปัญญาป่ะเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โหทุบเลยนะ
มันก็ ต้อง ต้องไปถามว่ามุญาฮิดเนี่ย
จบ
ท่านมุญาฮิดเนี่ยรู้เรื่องหรือเปล่าเพราะมันไม่มีตัวบท
ความต่ำหกสิบรอบแล้วนะแต่ไม่ไม่เข้าใจความหมาย
อ่ะไม่มีตัวบท ไม่มีไม่มีรายงานว่าถามอิบนุอับบาสและอิบนุอับบาสเนี่ยฮับรุลอุมมะห์เจ้าของฉายาว่าเป็นน้ำหมึกแห่งประชาชาติคือความรู้ของท่านเนี่ยมหาศาลจนกระทั่งอย่างที่ท่านอบูมุฮัมมัดอิบนุฮัซมรายงานว่าฟัตวาของท่านอิบนุอับบาสเนี่ยมีมากถึงเจ็ดอัสฟาร์อัสฟาร์เนี่ย
อืม
มันก็คือขบวนนะครับ
ครับ
ขบวนที่แบกของลาแบกหนังสือสมัยก่อนถ้าเป็นเทียบภาษาสมัยนี้ก็คือสักหกเออสักเจ็ดรถตู้เจ็ดคอนเทนเนอร์เจ็ดรถสิบล้อที่ขนฟัตวาของอิบนุอับบาสมีไหมอิบนุอับบาสซุมมัสตวาอะลัลอาร์ชหรือซิฟะ
ไม่แปล
ซาตียะคุณลักษณะที่คู่กับตัวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกอย่าเชื่อตามนี้นะเดี๋ยวหลงเชื่อนี้จะทำให้เป็นกุฟรก็ไม่มีรายงานไม่มีรายงานมาจากบรรดาซอฮาบะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมและนี่ก็เป็นสิ่งที่อัลฮัมดุลิลลาห์เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเรายังคงยึดมั่นและมีความภูมิใจในการยึดมั่นอะกีดะห์ที่อะกีดะห์ของเราเนี่ยสอดคล้องกับอะกีดะห์ของซะละฟุซซอลิฮ์ของซอฮาบะฮ์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุม